วันนี้ขอนำเสนอ มะกรูดหมักน้ำผึ้งยาแก้ไอไปล้างกันก่อนค่ะ เมื่อเราได้มะกรูดที่แก่จัดมาแล้วนะคะ เราก็นำมะกรูดมา ล้างน้ำค่ะ ให้สะอาดเลยนะคะ สักสองน้ำนะคะ เอาเศษฝุ่นเศษดินออกไปให้หมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำมะกรูดไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกนกศศิวรรณจะพาทำยาแก้ไอค่ะ จากมะกรูดนะคะ มะกรูดลูกที่แก่จัดนะคะ แล้วก็ น้ำผึ้ง วัตถุดิบเรามีแค่นี้เองค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำยังไงกันก่อนคะ หั่นมะกรูดค่ะ หั่นเป็นแว่นบางๆเลยนะคะ มะกรูดนี้ก็คือที่เราล้างน้ำกันสะอาดไปแล้วนะคะ หั่นเป็นแว่นให้บางๆที่สุดค่ะ หั่นเลยนะคะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ได้ยิ่งดีค่ะ เพราะว่า มันจะ หมัก แล้วก็เป็นตัวยาให้เราได้เร็วที่สุดค่ะ มีดต้องคมๆหน่อยนะคะ คุณสมบัติของมะกรูดนี้จะช่วย กัดเสลดอะค่ะ ที่เวลาเราไอแล้วเราคันคอได้ดีมาก เมื่อเราหั่นแล้วนะคะ อันนี้คือเตรียมหั่นไว้แล้วนะคะ เราจะนำไปบรรจุลงในขวดแก้วย้ำนะคะ ต้องเป็นขวดแก้วเท่านั้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ระวังด้วยนะคะ ต้องใส่ถุงมือเพราะว่า มะกรูดจะทำให้เราแสบมือได้นะคะ ไม่ไม่ต้องใส่ลงไป จนเต็มนะคะ เพราะว่า เผื่อมันเกิดแรงกดดันนะคะ เมื่อมันเป็น แก๊สขึ้นมานะคะ ใส่ลงประมาณนี้นะคะ จากนั้น เราก็นำน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เป็นผึ้งเลี้ยงค่ะ ซื้อมาเราก็เลือก จากฟาร์มที่เราเชื่อถือได้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปมากน้อยแค่ไหน ก็คือให้ท่วม เกือบท่วมนะคะ มะกรูด เพราะว่าต่อไปมะกรูดเราก็จะ ค่อยๆเปื่อยเป็นตัวยานะคะ ถ้าได้น้ำผึ้งเดือนห้า จะสุดยอดมากเลยค่ะ หมายถึงน้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นผึ้งเลี้ยงนะคะ กดให้ มะกรูดของเรา ลงไปอยู่ในตัวน้ำผึ้งนะคะ ยังพอใส่ได้อยู่เราก็ใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะกรูดก็จะ เปื่อยย่อยเป็นตัวยานะคะเป็นตัวยาแก้ไอให้เรานะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ นะคะ กดให้แน่นเลยนะคะ ได้แล้ว นะคะ ทีนี้เราก็ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อย ฝานะคะ จะเป็นตัวยาได้เมื่อไหร่คะ สามเดือนผ่านไปค่ะ เราก็จะรินน้ำยา ที่เกิดจากการ ผสมระหว่างมะกรูดกับน้ำผึ้งนะคะ ออกมาจิบนะคะ ทดลองแล้วค่ะแล้วก็ได้ผลดีมาก บอก สูตรนี้หลายคนแล้ว สูตรนี้ครูกนกได้มาจากไหน หมอชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านให้มาค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ท่านได้บอกสูตรมานะคะ จิบวันละนิดนะคะรับรองหายไอแน่นอนค่ะทดลองดูนะคะพืชสมุนไพรไทยเรามีคุณค่า ฤดูฝนกำลังจะมาแล้วนะคะอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจะเกิดขึ้นนะคะขอให้คุณงามความดี ถ้าใครได้ จิบยาแก้ไอแล้วหายนี้คุณงามความดีจงส่งไปถึงเจ้าของสูตรยาให้สุขภาพของท่านแข็งแรง